ผมว่าเป็นตู้เย็นแต่ทำไมมันเป็นโรงเย็น
ก็ผมก็งงตรงนี้เหมือนกัน พี่ก็งงตรงนี้เหมือนกัน ไม่ เฮ้ย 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 ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าวะ
อะไรหลุด
ไม่รู้ อยู่ดีๆ หักลงมาเลยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นนท์ครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ สวัสดีแม่พี่ทุกคนนะครับผม
ครับ
เอาแบบนี้นะครับ อันนี้คือมาตรงคอกหมูที่เขาแบบยังไงตายแบบไม่ดีอะตายโหงตายอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ แล้ว <coughs> ก่อนกลับผมขอแบบว่า เพราะว่าผมเป็นคนไม่มีเซนส์เนาะ ก็เลยว่ามีพี่เขานะครับ เขาแบบ ยังไงแบบคล้ายๆแบบเกี่ยวกับมีเซนส์นะครับ ใช้วิธีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
วิทยาในการรับชม
นั่นแหละครับ นั่นแหละ ว่าเขาสามารถแบบอาจจะมองเห็นสิ่งลี้ลับได้หรือแบบสื่ออะไรแบบนี้ได้พอได้นะครับ เวลาออกไปข้างในเขาก็ชอบเห็นชอบอะไรแบบนี้นะ มันทีนี้นกเป็นคนไม่ค่อยเป็นคนนอนแบบนอนไปแล้วแบบไม่ชอบฝันครับไม่ค่อยฝันตื่นขึ้นมาก็แบบนั่นเลย พี่เขาเป็นคนแบบชอบฝันแบบเกี่ยวกับเรื่องหวยเรื่องอะไรแบบประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เพิ่งฝันไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝันไป แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่แบบตุ๊กแกทักเลย เพิ่งฝันไปไม่นานนะที่พี่สาวถูกหวยด้วย
ครับ
ฝัน ตอนนั้นฝันเกี่ยวกับอะไรนะจำไม่ได้
ก็เรื่องนั้นก็จำไม่ได้ครับ
แต่ว่าพี่สาวเขาแบบไปตีถูกนะครับผม
ครับ
เขาว่าของพี่นนท์ฝันนี่คือไม่ลงก็ขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่เยอะมาหากันไม่เยอะเฮ้ยขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับพี่ๆอุ้ยขออนุญาตนะ
ตกใจเลยครับ
ตกใจผมเป็นคนตกใจง่ายด้วย
เหมือนมีอะไรหล่นนะครับพูดถึงไหนแล้วว่าเมื่อกี้ลืมเลยตกใจนะฮะเกี่ยวกับความฝันนั่นแหละครับ
ครับ
ก็เลยแบบก่อนกลับบ้านนะครับ ก็เลยแบบ สื่อแบบยังไงแบบพนมมือแบบบอกเขานะครับ ว่าถ้าถูกหวยหรืออะไรแบบเนี้ย จะซื้อของหรืออะไรแบบมาถวายเขาแบบเนี้ยก็เลยว่าเป็นคนไม่มีเซนส์งั้น <coughs> ขอให้ไปเข้าฝันพี่นนท์แทนแล้วกันนะครับผมมันจะมีสองเหตุการณ์เนาะ
ใช่
สองเหตุการณ์ที่พี่นนท์ฝันนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่นนท์เล่านะครับ ว่า
ครับ
ฝันเป็นเหตุการณ์อะไรบ้าง
ครับ
ว่ายังไงฝันเป็นสองเหตุการณ์เนาะ
ครับ
ฝันเกี่ยวตอนแรกคืออะไรนะ
อันนี้ก็เปื่อยนะครับ มันก็ไม่ยาวนะครับฝันเรื่องแรกนะครับโอ้โห
ล้มล้มล้ม
อุ้ยเกือบแล้ว
โอเค
เรื่องแรกนะครับ ผม เปรยๆว่าเหมือนเห็นไม่รู้หรอกผมก็ไม่ค่อยได้ดูคลิปส่วนมากน้องก็ตัดเนาะครับผมส่วนมากน้องก็ตัดน้องก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วเพราะว่าร่างกายก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ๆก็ทีนี้
เรียกไปว่าพี่เขาแบบเดินไม่ได้นะครับพี่เพื่อนทุกคนคือ
ครับ เออ
ทำอะไรก็นี่
ครับ
มือก็เป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
คือเดินไม่ได้เลยคือเหยียดตรงเลยครับเหมือนจระเข้เลยครับผม
ครับ ครับ อะไรน้องก็เลยบอก
โอเค
พี่ถึงมาบ้านมาถึงบ้านนะพี่ผมอธิษฐานให้ลุงที่อยู่ในคลิปมาให้เข้าฝันพี่นะ ก็เลยประมาณนี้ลุงไหนผมก็งงๆไงที่อยู่พี่ อยู่ข้อมูลนี่แหละ น้องก็ยังไม่ทันได้ดูคลิปนะก็ไม่ได้เข้าใน YouTube นะครับทีนี้น้องก็ว่าให้ลุงแกมาเข้าฝันเพราะว่าพี่มี สัมผัสทางนี้อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมน้องก็ เขาเป็นลุงตายโหงอยู่คอกหมูอะไรนี่แหละที่เป็นอะไรนะไม่หัวใจก็ล้มเหลวก็อะไรนะ
น่าจะหัวใจวายนั่นแหละมั้ง
นั่นแหละ นั่นแหละน้องก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะประมาณนี้ครับก็เลยโอเคงั้นก็เลยอธิษฐานต่อเลยครับว่า ถ้าลุงอยากสื่อสารอะไรหรือว่า อะไรประมาณเนี้ยมาให้เข้าฝันผมนะประมาณเนี้ยถ้าผม สัมผัสได้เดี๋ยวจะไปบอกลูกหลานท่านอะไรประมาณเนี้ยครับทีนี้ก็เห็นเป็นลางๆนะครับพี่ๆเฮ้ย ก็เห็นเป็นลางๆทีนี้เห็นฝันเขาอยู่แป๊บหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ฝันเห็นลุงโดยตรงเลยเห็นเป็นพอลางๆอยู่ในฝันนะครับทีนี้พี่ๆเอาไปตีเอานะครับ ของผมมันไม่ขึ้นก็ลงลงก็บอกแค่นี้ได้แค่นี้ประมาณนี้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้วแต่ แล้วแต่บุญแล้วแต่โชคของแต่ละคนเนาะ
ใช่ครับแล้วทีนี้ ก็ฝันเห็นเป็นเพื่อนนนท์นี่แหละสมัยเรียน
เรียนอยู่
ครับผมแล้วทีนี้เพื่อน เขาบอกว่าอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำจังว่าประมาณเนี้ย แล้วก็บอกว่าอยากไปเกี่ยวกับทะเลอะไรประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
ทีนี้ก็อุ้มผมอ่ะเพื่อนคนนั้นเป็นคนอุ้มผมเองครับผมอุ้ม แล้วจะเป็นเหมือนรากไม้อะไรเต็มไม่รู้ครับแต่มันเหมือนที่สถานที่แบบเก่ามากเลยนะครับพี่ๆ เหมือนเป็นเหมือนต้นโพ ใช่เป็นเหมือนต้นโพเฮ้ย ลากยาวไปเลยนะครับพี่ๆแล้วทีนี้น้องเพื่อนผมก็อุ้มแล้วขาไป กับตรงหน้าแข้งเขาอะไม่รู้ว่าไปติดอะไรเขาว่าความรู้สึกว่าตอนนั้นเขาอยากเล่นน้ำมาก
เล่นน้ำ
<laughs> เล่นอะไร
เล่นน้ำ
ตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็น
ครับ แล้วก็บอกว่าเหมือนอยากเล่นน้ำทีนี้ก็วิ่งไปสะดุดอะไรสักอย่างแล้วเหมือนหกล้มอ่ะ
อืม
แล้วพี่ๆติดเตียวนะอันนี้ฝันเรื่องแรกนะครับ ทีนี้ ขาไปติดกับอะไรไม่รู้แล้วขาเป็นแผล เป็นแผลแล้วทีนี้กระโดด ลงน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
ที่แต่พอกระโดดลงน้ำแล้วเป็นเหมือนแบบ สถานที่แบบสวยมากเลยนะพี่น้ำเนี่ยสีฟ้าเลย
อืม
เหมือนที่ว่าเหมือนไม่ใช่ฝันที่เมื่อกี้ที่ว่ามีต้นโพเหมือนไม่สถานที่ก่อนแล้ว
อืม อ๋อ
แต่มันเป็นแบบว่าสระน้ำเลยสระน้ำแบบใหม่ๆอ่ะ
ครับ
โดดลงไปทีนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นตะคริวหรืออะไรแต่ตรงหน้าแข้งอ่ะเป็นแผลแล้วเลือดเลือดเลือดเต็มสาเลย
อ๋อ อ๋อ
เต็มสระน้ำเลย
ครับ
ก็เลยแบบว่าอยู่ในฝันอ่ะผมก็ตกใจไหมเฮ้ย ผมอยู่ในฝันผมก็เรียกว่านกนกเพื่อนจมน้ำครับเพื่อนจมน้ำแล้วทีนี้นกก็ทำอะไรไม่ถูกก็กระโดด ลงไปช่วย
ครับ
ครับผมกระโดดลงไปช่วยอันนี้เหตุการณ์แรกนะครับที่ในฝัน ครับผมเหตุการณ์แรกไปจมเพื่อนขึ้นมา เขาบอกว่า ว่ายน้ำไม่ได้มันเหมือนรู้สึกว่าน้ำตรงนั้นหนักๆแรงแบบเหมือน
อืม มันไม่ค่อยไปใช่ไหม
ว่ายไม่ค่อยไปเหมือน
มวลน้ำมันหนักแน่นใช่ไหม
ใช่ใช่คือถ้าเฮ้ย ขอโทษครับพี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ขนลุกเลยพี่
ขนลุก พี่เดี๋ยว
ขนลุกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรอะไร อะไรใจเย็นใจเย็น
ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนตรงไหน
เนี่ย เห็นไหม
ไม่ ตรงไหน
นะ
ตาฝาดไหม
ไม่ฝาดไม่ฝาด
รูปลักษณ์แบบไหนอะ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว น่ะเขา พี่เห็นเหมือนผมไหม
ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ
นะเห็นไหมลุงเขายืนก้มหน้า
ตรงไหน
เนี่ยห่างไปจากตู้นี้นิดหน่อยนี่แหละ
เหรอ
อยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้เขาทำอะไร
ก้มหน้าแต่หันมาทางนี้
เหรอ
ใช่
ขออนุญาตนะลุงนะขออนุญาตนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ผมมองไม่เห็นนะฮะ
สวัสดีครับลุง ผมมาดีนะ
ถ้าลุง มาบอกหวยนะเดี๋ยว ถ้าท่านผู้ชมถ้าท่าน FC นะครับถ้าถูกหวยเดี๋ยว เขา จะทำบุญให้นะครับลุง
เฮ้ย เดินไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ย ผมยืนยันว่าผมไม่ฝาดแน่นอนพี่
ขนลุก
คนลุก
เห็นเป็นแบบไหน
เป็นเหมือน ใส่ผ้าสลงอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนมี ผ้าอะไรนะ ผ้าขาวม้าเหรอ
อ๋อ
ผ้าขาวม้า
เออ
พันข้างอ่ะ
ย้ำนะครับพี่นนท์ไม่เคยแบบได้เข้าไปดูนะครับผม สูงไหมหรือว่าเท่าไหร่
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ใช่เหมือนคนผอมๆอ่ะ
โอ้
ครับ
ลักษณะใกล้เคียงกันมากเลยครับพี่เพื่อนๆทุกคน
เฮ้ย
เหมือนมีคนเดินอยู่ตลอดเลยนะครับ โอเคดำเนินเรื่องกันต่อ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วตกใจ
ตกใจเหมือนกันลืม
ไม่มันแบบเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังไงเมื่อกี้ มันแบบมันดันดันอ่ะ
อ๋อมัน
เออเหมือนมีพลังงานอะไร
คนลุกอยู่คนลุกตลอดเวลานะ
ครับ
มันมีคนมาจ้องมองเราแบบเนี้ย
ครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เมื่อกี้พี่ฟังไปนะครับ มันโดดลงสระน้ำ แล้วขา
เป็นแผลนะ
เป็นแผลนะครับ
อ่า
เป็นเลือด ทั่วน้ำนะทั่วน้ำเลย
เป็นเออ ครับ
ไม่รู้ว่าจะตีเป็นเลขยังไงนะครับ มีพี่คนหนึ่งพี่สาวนี่แหละ เขาตีเป็นนะครับ เขาจะใช้ช่วงเวลาตีความฝันก็คือว่า สมมุติว่าพรุ่งนี้ อีกประมาณ2 วันเลขจะออกใช่ไหมนนอีกต้องฝันอีกวันเนี้ยหรือว่าวันใกล้จะออก
อืมครับ อืมครับ
แล้วพี่เขาจะไปตีเอานะครับ ว่านนฝันว่ายังไงบ้างประมาณนี้นะครับผม แล้วเรื่องที่สองที่ฝันนะครับ <laughs> จะล้มตลอดเลย
ตกใจ
ขนลุกไม่หายอ่ะพี่ ไม่คิดว่าจะเห็นไงประเด็นอะ แบบ อยู่ดีๆความรู้สึกอยากให้หันไปนะเมื่อกี้
อืมครับ
เห็นเลย ถามว่าเป็นคนกลัวไหมถ้าอยู่คนเดียวกลัวสติหลุดแน่ๆค่ะ แต่ถ้าอยู่1 ถึง 2 คนขึ้นไม่ค่อยเห็นนั้นเท่าไหร่ครับ
สองคนขึ้นไม่ใช่หนึ่งสองท่าน
<laughs> พูดผิด
นึกว่าคนเดียวดิ กลัว
<laughs> ครับ
กลัวจนร้อนแล้วนะ
ไม่เคยเมื่อกี้แบบมันเห็นแต่อยู่ไกลอะพี่
เบลอเลยเนี่ย
อันนี้เห็นมันเห็นชัดมาก
อืม แต่เขาไม่มีที่ ท่าทีแบบจะทำลายหรืออะไรใช่ไหม
เหมือนเขาออกมาดูเฉย
อ๋อโอเคเขาน่าจะรับรู้
ลุงนี่แหละเห็นเหมือนในฝันเลยลุงเป็นแบบคล้ายๆแบบนี้เลย
อ๋อ
ที่ก่อนจะฝันเห็นถึงเพื่อนคนนั้นนะ
อืมเขาน่าจะรับรู้แล้วแหละ
ครับ ครับ
โอเคนะครับขออนุญาตนะครับลุงนะ
ขออนุญาตนะครับลุง <laughs> นั่นแหละแล้วทีนี้เรื่องที่ว่าพี่ไปตีเอานะแล้วทีนี้จะไปเรื่องที่สองเลยนะครับ ตุ๊กแกทักบ่อยจัง ไปเรื่องที่สองเลยนะครับฝันเป็นแบบเห็นพี่ชาย
ครับ
ครับผม มา ขี่แบบโทรในฝันผมนะโทรในฝันว่า นก เหมือนมีน้องอีกคนหนึ่งอะน้องแบบเรียกแบบว่าว่างพากันว่างไหมประมาณนี้นะครับ น้องนกน้องเขาก็บอกว่าว่างนะครับ ประมาณนี้ ว่าง ครับผมทีนี้ว่าเดี๋ยวพี่ไปรับนะพาไปซื้อ ตู้เย็นหน่อย
อ๋อเอาไปซื้อตู้เย็น
ว่างี้ ใช่พาไปซื้อตู้เย็นหน่อยในฝันนะเขาพูดอย่างนี้ครับผมแล้วสักพักเขาก็
ครับ ครับ
แต่อันนี้บ้านก็ห่างกันไกลมากนะ
อืมครับ
เป็นพี่ชายเลย แล้วทีนี้เหมือนบ้านพี่เขาอยู่บนเขา
อืมครับ
แต่เขาขี่รถลงมารับถึงบ้านนะครับ
ครับ
อยู่ในความฝันก็ขี่รถมาถึงปุ๊บก็เรียกน้องน้องขึ้นรถนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปนะในฝัน ครับผม บอกว่าพาไปซื้อตู้เย็นมือสองหน่อย เขาก็ว่าอย่างนี้
อืม ครับ
ครับผม ทีนี้เขาบอกว่านนท์ไม่ต้องไปนะเขาว่างี้
ครับ
ให้อยู่บ้านนี่แหละเฝ้าบ้านเขาว่า
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เสียงกุกกุกตลอดเลยลุงเขาน่าจะเดินอยู่แบบนี้เดินเดินวนวน
เสียงอยู่ตลอดเลยนะพี่เพื่อนทุกคนโอเคเราต่อครับ
ครับ ชัดมาก ทีนี้ก็รับน้องไปสักพักหนึ่งครับผม
ครับ
ได้ประมาณอีกสักพักหนึ่ง ก็ กลับมาครับผม <laughs> กลับมา ทีนี้ไม่รู้ว่ามันความรู้สึกมันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ แบบอะไรตู้เย็นเหรอ
มันไม่ใช่ตู้เย็นอะที่ในฝันอะ
เออ มันเป็นแบบไหนครับ
เป็นเหมือน
อ๋อแบบคล้ายๆแบบบอกว่าออกไปซื้อตู้เย็น
อืม
แต่ตอนซื้อคือเป็นตู้เย็นอยู่ หรือว่ายังไงแต่ว่า
ใช่ใช่ มันไม่แต่พี่เขาอะพูดว่าไปซื้อตู้เย็น
เออไปซื้อตู้เย็น
ใช่
แต่พี่ชายคนนั้นคือบอกว่าไปซื้อตู้เย็นมือสอง
ใช่ ใช่
ยังไงแล้วก็พอ
พอพอพอ
กลับมา
พอกลับมาจะถึงหน้าบ้านเรามันเป็นลายๆอะอ่า
เป็นลาย
ลาย
เหมือน
เขาเรียกว่าพูดได้ไหมอะ
โรงเย็น
เออโรงเย็นครับผมเป็นโรงเย็น
อ๋อโอเคครับ พูดได้ครับครับ
แล้วทีนี้ก็ขี่มาถึงเข้าบ้านเข้าหน้าบ้าน ปุ๊บ ทีนี้ครั้งแรกน้องก็ยังไม่มองนะยังไม่มองเฮ้ย เสียงอยู่ตลอดเลยก็ยังไม่มองทีนี้พี่ๆเข้าใจไหมว่าช่วงเวลานั้นอ่ะเหมือนเราอยู่งานขาวดำอ่ะจริงๆอ่ะใช่ใช่งานขาวดำจริงๆใช่ทีนี้ผมก็ได้กลิ่นเหมือนคนจุดธูปอ่ะจุดธูปเหมือน
ครับครับ อืม
สมมุติว่าคนเขาตายใหม่ๆใช่ไหม
ในงาน เออในงาน
แล้วทีนี้ไปนั่งจุดธูปแล้วจะมีกลิ่นอะไรนะตามดังอยู่เราตลอดเวลาเลย
ธูปนั่นเหรอ
เออกลิ่นธูปกลิ่น
ธูปกินเหมือนงานขาวดำนั่นแหละ
เออนั่นแหละครับผมก็ทำไมกลิ่นแปลกๆผมก็ตอนนั้นยังไม่มองเลยก็กดอยู่มือถืออยู่กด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  ก็ เหม็นอะไรวะคิดตอนนั้นคิดอยู่นะเหม็นอะไรวะประมาณเนี้ยทีนี้พี่เขาก็เปิดกระจกปุ๊บ
อืม
เปิดกระจกปุ๊บเรียกนนท์ว่านนท์อะไรประมาณเนี้ยครับผมผมก็มองไปปุ๊บเฮ้ย ผมก็งงเลยว่าเอ้าไหนว่าไปซื้อตู้เย็นไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้ว ทำไม กลายเป็น
ตู้เย็น
กลายเป็นโรงเย็น
โรงเย็น
อืมครับผมผมก็แปลกใจนะทีนี้เขาพี่เขาก็ขี่รถมาจอดหน้าบ้านผมปุ๊บใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะ
ขี่รถมาถึงหน้าบ้านแล้วใช่ไหม
ครับ
ที่เขาขี่มาปุ๊บคือเขามองเห็นเป็น ตู้เย็น ใช่ไหม
เป็นโรงเย็นเลย
อ้าวแล้วทำไมพี่เขาบอกว่าเป็น บอกว่าเป็นตู้เย็นแต่ทำไมมันเป็นโรงเย็น
ก็ผมก็งงตรงนี้เหมือนกันพี่ก็งงตรงนี้เหมือนกันไม่เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าวะ
อะไรหลุด
ไม่รู้อยู่ดีหักลงมาเลยอะ
เหมือนอะไรหล่นมาจาก
ทำไม
กอไผ่นะครับ
ทำไมตรงนี้แรงจังวะ
เหมือนอะไรหล่นลงมาจากกอไผ่นะครับ
ใช่ใช่ ขนลุกตลอดเลยพี่
ๆ อย่าเล่นกันแบบนี้นะครับลุง
ไม่ไม่ อันนี้ก็มาให้ FC ให้ F เหมือนลุงที่ปรากฏในฝันผมอะนิดนึงอะแล้วให้ผมฝันไงลุง ก็เลยจะให้ถ้า FC ตีหวยถูกนะครับเขา FC เขาจะได้นำอะไรอะพวกเครื่องไหว้เครื่องเซ่นอะมาถวายให้นะครับ
ทำบุญ
จะได้ทำบุญไปให้ไงลุง ตกใจตกใจ พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ๋อขี่รถเข้ามาใน
นั่น
เข้ามาในบ้านนะครับผม แล้วเหมือนเป็นตาที่เสียเขาไปที่เสียไปแล้ว
ตาที่เสียไปแล้วคือที่เราอยู่นี่คือบ้านเราบ้านตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่บ้านตัวเองนะครับ ที่พี่เขาขี่เข้ามานะขี่เข้ามา ก็เหมือนเห็นตาที่เสียไปแล้วที่อยู่ในฝันตอนนั้นนะแต่เสียไปแล้ว แต่ผมฝันว่าเขาตาคนเนี้ย ตาเรานี่แหละผลักที่พี่เขาว่าเป็นตู้เย็นอะออกไปให้ออกไปจากบ้านเราผลักออกให้แบบไม่ให้เข้าบ้านอะ
ครับ
ครับ แล้วผลักออกไปผลักปุ๊บเขาว่าตาน่ะ เขาบอกว่าเอ้ามึงเอาโรงเย็นมาทำไม เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตู้โรงเย็น เขาบอกว่าเป็นตู้เย็น
อืม
ครับผม
แต่คนในบ้านน่ะคือมองเห็นเป็นโรงเย็น
ใช่เห็นเป็นโรงเย็นเขาบอกว่าไม่ให้ใครตาคนที่เสียไปแล้วเหมือนพี่คนนั้นน่ะ จะเอาโรงเย็นเข้ามาบ้านให้ได้
แต่ว่าตาที่เสียไปแล้วพยายามผลัก
ผลักออกไป
ไม่ให้เอาเข้ามา
ใช่
อ๋อครับ
ตาคนที่เสียไปแล้วเขาบอกว่าเป็นยังไงก็ตาม จะไม่ให้เอาโรงเย็นเข้าในบ้าน
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วเขาก็มันก็ไม่ได้ออกถนนนะ ไม่รู้ว่าเลขมันจะตีไปยังไงนะพี่ๆลองตี ถ้าเป็นโรงเย็นไม่รู้ว่าจะตีไปยังไงนะส่วนมาก
แต่แค่บ้านเลขที่เรามันก็มีเลขแค่ตัวเดียวคือเลข
เป็นเลขแปด
เออเป็นแค่เลข8ตัวเดียวเลย
เอาง่ายๆถ้าเพื่อนคนนั้นก็มันไม่รู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่กลัวเหรอทำไมไม่ตกใจเลยอะโอ้ยตีดีมาก แต่เป็นคนที่ว่าตกใจง่ายมากนะน้องๆเขาเป็นคนจิตแข็งกว่านนท์นะเพราะว่าเขาไม่มีเซนส์
แต่ก็มีวันๆอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ผมคนตกใจง่าย นั่นแหละเขาก็ตาเขาก็ทีนี้อันนี้จะเป็นใต้ถุนบ้านใช่ไหมพี่ๆแล้วพี่คนนั้นนะพี่ชายอะจะเอาโรงเย็นนะเข้ามาให้ได้ ทีนี้เขาว่าเป็นตายไร้ดียังไงก็ตาม จะไม่ให้เอาโรงเย็นเข้ามาในบ้าน เขาก็ยืนรัดเลย ยืนรัดว่าไม่ให้เอาเข้าเขาบอกว่าเหม็นก็เหม็นเอามาได้ไง
อืมครับ
พี่แต่พี่คนนั้นพี่ชายเนี่ยเขาว่าไม่เหม็นเขาว่าจินตนาการไปเองหรือเปล่า
อ๋อ
เออเขาเหมือนแบบว่าเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนอะไรมีอะไรบังตาเขาให้เขาเข้าใจให้พี่เขาเนี่ยเข้าใจว่า เป็นโรงเป็นเอยเป็นตู้เย็น
ตู้เย็น
เออ แต่ที่จริงได้เอ้าตู้เย็นแล้วเอามันจะมีล้อสีด้านได้ยังไงเออแล้วเข็นลงมาด้วย
เออ อืม
เออแหละอยู่ในฝันอ่ะ
คือเขาพยายามจะเอามาใต้ถุนบ้านให้ได้
อือฮึ
แต่ว่าตาที่เสียไปแล้ว แต่คนละตานะครับอันนี้คือเออเป็นตาของคู่แฝดเองนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย เป็นตาคู่แฝดเองที่พี่เขาพี่ชายคนตัวนั้นอ่ะเขาจะพยายามเอา โรงเย็นเข้าบ้านให้ได้มันจะเข็นเข้าใต้ถุนบ้านนะครับแต่ว่าตาที่เสียไปแล้ว พยายามผลัก โรงเย็นนี้ออกไป หน้าบ้านนะครับไม่ยอม เดี๋ยว
เหม็นเลยวะเฮ้ย โห
โอ้โห
เฮ้ยพอพูดถึง ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้โห
ไป
แป๊บหนึ่งนะพี่เพื่อนๆทุกคน
เขาทักได้ไหมวะ
เขาตามจริงเขาไม่ทักว่ะ
ใช่ไหม
โอเคโอเคเรา เรียงเราให้จบแล้วก็
รีบรีบกลับดีกว่า
รีบปิดกล้องอย่าพูดว่ารีบกลับ
เออ เออ
ปิดกล้องโอเค
เดี๋ยวเหตุการณ์หน้าเดี๋ยวมาคุยให้ฟังว่าได้กินอะไรแต่มันพูดตรงนี้ไม่ได้ครับผม
พยายามผลัก
ผลัก
ตาที่เสีย ผลัก
พยายามผลักโรงเย็นออกไป
โรงเย็นออกไปโอเคครับ
เออใช่ แต่อยู่ในนั้นนะมีแต่คนว่าได้กลิ่นหมดเลยนะครับผมก็พยายามผลักออกไปแล้วทีนี้มันไม่รู้ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อนนั้นอ่ะเขาบอกว่าขี่รถออกไปแล้ว เฮ้ยยังมันมี ฟันคนหนึ่งนี่ว่าลืมพูดครับผม ที่เพื่อนคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเหมือนทะเลาะกับแฟนที่เขาว่าเลือดเต็มขาแหละ เลือดเต็มขาเนี่ยแหละแล้วเขาขี่รถออกไปเหมือนเขาทะเลาะกับแฟนแล้วเขาบอกว่าเหมือนตกอะไรตายนี่แหละมี คนเขาชาวบ้านนะมาบอกพ่อแม่เขาว่าเขาจะจัดงานบวช
ครับ
แล้วทีนี้เขาทะเลาะกับแฟนเขาก็เลยขี่รถขึ้นไป อีกตรงหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้เขาตกอะไรตายเนี่ยตกภูหรือตกเหว
อ๋อตรงเหว
ตายนะครับ
อ๋อ
แต่ก็เป็นเพื่อนคนเดียวกันเลยที่ผมฝันนะครับ
ครับ
นั่นแหละแต่ป้ายทะเบียนเขาก็ มันพูดได้ไหม
น่าจะพอได้ไหม
มันตรงกันใช้วิจารณญาณแล้วก็ตีเอานะครับว่าฝันเห็นโรงเย็นแล้วก็ฝันแบบเนี้ยที่ผมพูดไปเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเนี่ยเสียงไม่หายเลย
เออ มันมีรอบๆข้างๆนี่ครับ
ใช่ ใจมันหวั่นแล้วเฮ้ยนะเห็นไหม
เฮ้ย
เสียงอยู่ข้างหลังตลอดเลยแล้ว รอบๆอ่ะ
รอบข้าง ไปดูแล้วนะครับ เพื่อนนี่เกิดพศอ๋ออันนี้บอกพศเลยนะ
ครับ
พศ41
ใช่
พศ4พศ41นะครับผม ป้ายทะเบียนรถที่เขาขี่ไปก็คือ14แต่ท่านสลับกันครับพศ 41แต่ว่าป้ายทะเบียน
ใช่ สลับกัน เฮ้ย เสียงใครวิ่งวะ
แต่อยู่นี่มองไม่เห็นใครนะครับ
แต่เหมือนมีอะไรอยู่รอบรอบข้างๆตลอดเลย
ดูว่าเขาบอกให้รีบกลับว่ะ
ไม่รู้ว่ะหรือ
โอ้โห ขนลุก นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวรีบพูดรีบไปเลย
รีบพูดรีบไป
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมเก้าอี้จะ
เริ่มแบบไม่ค่อย เขาน่ายังไง น่าจะดึกหรืออะไรหรือเปล่า เขาเลยแบบอยากให้รีบกลับหรือยังไงไม่รู้นะครับ
ครับ
โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะรีบ
สุดจริงตรงนี้
สุดจริงวะ โอเค นั่นแหละ คือเพื่อนคนเนี้ย พ.ศ. 41 ป้ายทะเบียน 14
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้บอกเลข เอ้ย บอกตรงตัวเลยครับว่า ใช่ เพื่อนเกิด พ.ศ. ไหน แต่ว่าเกี่ยวกับโลงเย็นนะ พี่ลองค่อยๆ ตีฟัง บางทีผมสมองประมวลผลไม่ทันนะครับ บางทีเบลอๆ บ้างเนาะ เพราะนอนดึกมาก
ใช่
ครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ ลอง ยังไงพี่ลองเอาแบบไปลองฟังย้อนดูค่อยๆ ฟังนะครับ แล้วก็ยังไง ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ว่าเหตุฝันเห็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย มันจะตีเป็นแบบไหนได้ในแบบไหนได้บ้างนะครับผม ตอนนี้คือลิ้นพันแล้ว เพราะว่านอนดึกด้วย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยอยากทักเลย โอ้ย โอเคครับ โอเคครับ คู่แฝดก็จะปิดกล้องก่อนดีกว่า
กลับบ้านนะครับผม เพราะว่าเดินทางกว่าจะถึง
เฮ้ย กลับบ้าน ว่าปิดกล้อง
บอกเลข
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กลับแล้ว จะกลับแล้วลุง
โอเคครับ โอเคครับ
เลขบ้านเราก็มันพูดได้ไหม
แค่บ้านก็มีแค่ตัวเดียวคือ
เลข 8 เออ เลข 8 โลงเย็นจะเป็นอะไรก็ไปตีเอานะครับพี่ๆ ขอให้โชคโชคทุกคนนะครับ งวดนี้
ร่ำรวยครับ
ร่ำร่ำรวยๆ ครับ อันนี้จะเป็น EP พิเศษครับผม มาเล่าเรื่อง
EP พิเศษนะครับ
ความฝันให้เผื่อ FC จะมีโชคมีลาภกับคู่แฝดนะครับผม
ถ้าถูกก็ร่วม ไม่ใช่ แบบทำบุญให้
ให้ลุง ให้ตาเขานะครับ
ให้ตาเขาเลย
ใช่ครับ
ครับผม
งั้นรีบกลับดีกว่านะ
โอเคครับ
เฮ้ย เสียงใครขำวะ โอเค โอเค กลับ กลับ กลับแล้ว
ขอบคุณนะครับพี่ๆ เพื่อน อย่าลืมช่อง NOJ79 หรือคู่แฝดล่าท้าผีนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ